If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมไอตีปาจอยนะจ๊ะ ก็วันนี้นะครับผมมีเกมใหม่ของค่าย PG นะฮะเราจะมาเล่นกันแบบจัดหนักจัดเต็มนะผมกับชาวแอดการ์ดพังงาดงามคำโลกนะ ก็นี่เป็นกลุ่มแกรนด์แจ็คพอตนะครับถ้าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาอยากรู้ว่าเกมไหนแตกไม่แตกนะมีแจ้งกันแบบนี้เลยนะครับผมก็เข้ามาพูดคุยมาแคปโชว์กันนะใครแตกเท่าไหร่เท่าไหร่หรือว่าเกลือหรือว่าอะไรก็แล้ว ทุยก็แล้วแต่กันนะฮะสะดวกสบายนะสไตล์อเมริกันเอ้ยสไตล์ไทยเนี่ย <laughs> มาจะพังงาดจริงหรือเปล่านะครับผมก็พกมา500นะครับ3รอบนี้นะครับก็เล่นไปแล้ว2รอบ รอบนี้คือแบบจัดหนักเหมือนเดิมนะฮะ ทั้ง3ช่องนี้ลงแต่เกมนี้แหละเอาดิวันนี้เรียกว่าเฮอนะฮะเด็กเฮอ เด็กเฮอเกมใหม่นะอันนี้ อ่ะก็มาดูกันว่ามันจะแบบไหลแบบวุ้นปลาดมะพร้าวแก้วส้มโอชัยโยโฮฮิวไหมนะ ก็คือรอบแรกเราทดลองถูกไหมรอบที่2นี่คือแตกแบบจัดเต็มมากนะก็ไปดูกันได้นะช่องแกรนด์แจ็คพอตนะ ก็ช่องนี้ช่องไอตีนี้หวังว่ามันจะมาเหมือนกันนะ หวังได้สูงเป็นพอสมควรว่ามันจะแตกโคตรเหมือนโคตรหมีนะ ฮึ ลูกเจมาสวยงามเพื่อน เรื่อยๆนะ bet 5ก่อนยอดไปก่อนนะผมเพราะเพิ่งแตกมาก่อนหน้านี้ นะครับผมแล้วก็ ต้องพยายามดูเชิงกันก่อนนะ ก่อนที่จะเพิ่ม bet หรือว่าหยอดน้ำข้าวต้มนะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเป็นเทคนิคแล้วก็เป็น step ของใครเขาเรียกว่า step ใคร step มันนะ นะครับใครเอาไป ลอกเลียนแบบก็แล้วแต่นะบอกเลยว่าเสี่ยงนะ <laughs> เสี่ยง YC1 YCV เหลือเกิน โอเคมาลูกสวยงามขอเชื่อมรัวๆก็สำหรับใครที่ดูช่องนี้แล้วฮะแล้วก็ดูเกมนี้เป็นเกมเป็นเกมว่ะเป็นครั้งแรก นะก็อัตราจ่ายมันก็คือไอ้พวกคูณเนี่ยเห็นไหมถ้าติดคูณเอ้ยติดคูณว่ะติดคำนวณตรงช่องนะครับก็กลายเป็นคูณให้เรานะถ้าแตกนอกนะ ยิ่งเราเชื่อมไกลแบบเชื่อมไกลแบบถึงแถวที่4นะฮะมันจะได้คูณเต็มช่องเลยนะแล้วก็มารวมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ค่อนข้างจะโอเคนะฮะเดี๋ยวก็รอดูนะผมถ้าติดถึงนะ4ช่อง นะถ้าไม่ติดก็ค่อยว่ากัน แต่ว่าในฟรีมันนี่คือค่อนข้างจะเรียกว่า ไม่ค่อยโอเคนะครับคูณมันสะสมไม่ได้นะ4ช่องก็4ช่องเลยนะครับแล้วได้คูณ2อ่ะแต่ว่าติดคำนวณค่อยๆเพิ่ม เรื่อยๆนะเพิ่มทีละคูณ2คูณ2อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะก็ไม่รู้ว่าเข้าใจที่อธิบายหรือเปล่านะก็เป็นว่าให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกัน นี่เห็นไหมติด2ช่องนะฮะ คูณ1นะครับแล้วก็มารวมกัน อ่ะ bet 10เลยละกัน10หมุนนะผู้ชมไป ซุป แล้วก็ซุปอีกหนึ่งทีลูก แล้วก็อีกหนึ่งทีลูก กระตรงกระตากระแตด เชื่อปะละฮึ ลูกเคมาสวยงามพระราม8เอาหน่อยลูกพ่อ โชะไปเลข10มานะติดคำนวณไปหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ไอ้แก้วเบียร์แก้วเหล้าก็มาสุราเมรัย ไปลูกเรื่อยๆเลย เรื่อยๆจนจะหมดแล้วเพื่อนนะ วันนี้ก็เรื่อยเกินไปนะ อันนี้คือจะเล่นแบบสไตล์แบบไม่โดดเทอร์โบแล้วนะรอบนี้ เราจัดหนักกันมา2รอบแล้วไง รอบแบบความหมุนแต่ชิวๆรอบนี้ชิวๆชิวจะหมดเลยสัตว์ <laughs> ไม่ได้คำนวณเลย จอดเป็น10ไปนะ มาสักหน่อยนะมาอุ้ยหมวกสวยตัวแพงนั่นน่ะ อุ้ยละวายมาปึ๊บปั๊บเลยเลข10ลูกโอ้โหเลข10กับ K นะครับแล้วก็โอ้โหลูก A มานะครับผมเต็มจอนี่ไงเห็นไหมท่านผู้ชมคูณมันรวมกันเห็นไหมเห็นไหม คูณ11แล้วจังหวะนี้เลข10ติดคำนวณไปอีกหนึ่งทีคูณ14แล้วมันเอาเรื่องนะครับผม <coughs> very good very good 900แล้วฮะ <coughs> จะถึง 10K แล้วทุย 10K ว่า 1K นะฮะ เอาเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยก้อนทองหรือก้อนขี้นะเนี่ย บอกฉันทีคืออะไร314นะฮะ มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยและจังหวะนี้นะครับผมติดแต่มาแต่มา แต่มาอย่างเดียวมาแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่แพงเลยว่าตัวนั้นนะจริงเอ้าขึ้นฟรีเฉยมองไม่เห็นด้านล่างคิดว่า3ตัวโอ้โห my god very good เลยนะฮะรอบนี้ หมวกมาหมวกชาวแอดการ์ดครับคูณ8ปึ้มเนี่ยครับ free spin เห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ยมันค่อยๆเพิ่มทีละ2นะถ้าติดคำนวณนะ <coughs> ถ้าไม่ติดก็ reset แบบนี้เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมแต่มันเริ่มต้นที่คูณ2ทุกช่องนั่นเองนะ สำหรับ scatter นะครับหรือ free spin เกมนี้ ก็ไม่ยากนะไม่ยากดูไม่ยากนะ แต่ให้ติดเนี่ยมันยากโอ้โหคูณ24เลยเหรอเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยวคูณอุ้ยคูณแบบสะสม1คูณ10นะ2ช่องแรกอ่ะเอาเรื่อง เอาเรื่องชาติรอบนี้ very good very good นะฮะลูกเคมาคูณ8ไปก่อนหลอมๆนะ อุ้ยอุ้ย ตาย ไม่ช็อตหรือยังไงหูฟังมัน จิ๊ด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 ไงท่านผู้ชม อุ้ยสวยงามลูกเอ็ดมาเต็มจอโอ้โห คิวเอา200เองเหรอคิว2,000โอ้ my god นี่8ไปหนึ่งทีโอ้ยมันรัวๆเลยนะเนี่ยรอบนี้978นะท่านผู้ชมแล้วเหล็ก5หมุนอีกนะ ก็คือมันแตกโหดเหมือนโกดหมีกันเลยทีเดียวเชียว ถือว่าเอาเรื่องนะฮะรอบนี้ไม่แย่ไม่แย่ บึบเข้าไปนะแก้วเบียร์ชาวแอดการ์ดคูณ8แล้วจังหวะนี้ติดลูกคิวมาสวยงามคูณ12แล้วลูกเอ็ดโอ้โหเจติดเอ็ดไม่ละเฮ้ยแล้วก็โอ้โหอะไรวะก้อนอะไรก้อนคาริลี่ลี่ลี่นะ อุ้ยคูณ32คูณ32แล้วอุ้ยเสียดายว่าไม่ติดอีก พุ่งพล่านจัด นี่ bet 10เองนะล่อเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ 3,700ครับท่านผู้ชม โอ้โห bet 10นะนี่เฮ้ยใจเย็นเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะ30 30หมุนเลยไป ผู้ไวแล้วเนี่ยรอบนี้ค่อนข้างโอเค จะ 10K แล้วนะ เอาให้ถึงไหม เอาถึง 10K แล้วกันเนาะท่านผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้ว เล่นมาสักขนาดนี้แล้ว ต้องเอาให้มันถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะฮะ ลูกเคมาสวยงามลูก เอาสักหน่อยนะนะจ๊ะนะจ๊ะคนดี ยาวแอดการ์ดพีโรดเอาให้สมชื่อหน่อยพังงาดอ่ะพังงาดจริงหรือเปล่า โปร แล้วก็โปรไปหนึ่งทีว่ายังไง แล้วก็อีกสักทีหนึ่งแล้วการเสริมดวง แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ พื้พระโท กูดูทรงนวดใหม่แก กลับมาแข่งนะท่านผู้ชม ซวบซวบ เหลือ 4K แล้วเอาไงดีวะ อ่ะ bet 50 10หมุนไป เอาให้มันรู้ซะบ้างนะฮะว่าใครเป็นใครนะครับอย่ามาหือกับไอตีปาจอยนะผมบอกก่อน อย่าให้เราพังอาจบ้างนะ รู้เรื่องเลยนะพี่ชาวแอคคาราดของเรา เฮ้ย ขึ้นเถอะขึ้นเถอะแก้วเบียร์มานะผมโอ้โหมาเรียง45องศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์นะผมอุณหภูมิความร้อน90องศาแล้วจังหวะนี้โอ้โหลูกเกมาแล้วจะ กี่ตัววะ1 2เอ้ย4ตัวสวยงาม scatter รอบที่เท่าไหร่วะไม่นับเลย2ไหม <laughs> แล้ว bet 50เลยนะครับท่านผู้ชมรอบนี้โอ้โหเอ็ดมาก่อนเลยแล้วติดคูณทุกช่องคูณ8ไปก่อนสะเทือนเรือนลั่นนะต่อแล้วลูกเคมาติดโอ้ย2ช่องหน้าคูณ6ไปแล้วว่ะเฮ้ย Very go very good นะครับผม 1K ก็หลอมๆ แล้วก็ติดลูก K มานะครับผมช่องที่2กับช่องที่1นี้คือมาแล้วนะ เฮ้ยสวยงามเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มลามเริ่มลามเริ่มลามคูณ18ไปแล้วแล้วติดอีกลูก A มาคูณ22หน้าสั่นหน้ายู่ติดแก้วเหล้าแอสการ์ดอีก 1,400 แล้วลูกคิวมาเรียงโอ้โห 3,800 ครับท่านผู้ชม อ้าย very good 6,500 combo เมื่อกี้คือคูณมันล่อไปเกือบ40ครับผม เอาเรื่องอ่ะเฮ้ย รอบนี้คือจัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดเลย7หมุนนี้ว่ายังไงนะฮะมีแถมหรือเปล่านะครับผมชาวแอสการ์ดพังงานของเรา4หมุนสุดท้ายนะครับให้โอกาสคุณได้แตกอีกนะ มาหรือเปล่าครับ โชะไปลูก อีกสักทีหนึ่ง ไม่แถมเลยนะแล้วว่า อุ้ยโอ้โหไม่มีลูกเจช่องที่2เมื่อกี้เสียดายมาก นิดเดียวลูกนิดเดียวลูกไอ้เม็ดเคเลยอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปทั้งสิ้น 8K ครับฟรีสปินดอกนี้ ก็ล่อเข้าไป 12K กันเลยนะครับผมค่อนข้างจะแบบแตกโหดเหมือนโกดกันนะฮะก็3รอบนี่คือแตกทุกรอบนะยกเว้นรอบแรก <laughs> รอบแรกคือทดลองอ่ะก็เป็นว่าครับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาอยากเข้ากลุ่มนะฮะลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่ดูแล้วไม่กด sub กดไลค์ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วไม่ไหวแล้วง่วงมากไปแล้วผมบ๊ายบาย